ชื่อเกมว่าปิงปองวอลครับผม
เอ้ย
กติกาเป็นยังไงอ่ะ
โอเค
กติกาครับ เคยเล่นเกมที่โยนปิงปองกันไหมพี่อ๊อฟ
เคย
เออ
สมมุตินะสมมุติ สมมุติว่าคุณเป็นเด็กอะสมมุติว่าคุณยังเล็กไม่ใช่มาเหรอ มา
อ่ะเริ่มต้นคือเราต้องหยิบไม้
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
อ่ะหยิบไม้ก่อน
ก่อน ดูว่าหยิบแล้วเนี่ยเราได้อะไร
อ่า
อันนี้ผมหยิบแล้วผมได้ตาปั๊มตรวจแล้ว
ขา
ตาปั๊มตรวจแล้วนะฮะหลังจากที่หยิบแล้วเราก็โยนปิงปองเข้าไป
โอ้ปุ๊บ อ่าอย่างอย่างเงี้ย
อ่า แล้วถ้าไม่ได้ทำไง
อย่างเงี้ยคือบอกได้คำเดียวเลยคือโง่
โยนใหม่ งอ
โอเค อ่าปุ๊บเนี่ย
เฮ้ยตั้งลงแล้วลงแล้ว
อย่างนี้ ลงเลขเท่าไหร่
เลขสามครับ
เลขสามเท่ากับว่า
เลขที่ออกว่าผมสามครับ
อ่า
หมายความว่าเราต้องปั๊มที่ตัวสามที
สามที่ อ่าโอเคกติกาไม่ยาก
ได้ แต่มันไม่ได้มีแค่นี้ไง
อ่าใช่มันมีอันยากอยู่เห็น
มันมีมันมีอันยากเลยหมดเลยอะ
อืม
โอเค
เข้าใจแล้วเข้าใจไหม
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เริ่มจากฟังกันก่อน
เราเริ่มก่อน
ได้โอเคเริ่มจากยูก่อนเดี๋ยวผมกด พี เค แมทแล้วนะครับ รับด้วยครับ
โอเคโอเคหนึ่ง
มา battle แล้ว battle แล้ว
ได้ได้ได้
ไม้หนีบผ้า
ไม้หนีบผ้า
ไม้
มานี่ผ้า
ไม้หนีบผ้าโอเค
โยนโยนโยน
โอ้
เอาโยนโยนลูก
โยน
โอ้ต้องโยนโอเคโยนโดนปิงปองบอกโอเค
โยน
เอาดีๆเนาะ เฮ้ยได้เท่าไหร่
ห้า
ห้า
มานี่ผ้าห้าอันครับ
ไปเลยครับหนีบเลยครับ
ห้าเดี๋ยว
หยิบเลย
ใส่ให้ผมใส่ให้ผมไปก่อนก็ได้
หนีบเลย หนีบเลย
หยิบได้หยิบได้หยิบได้
เออ ลูกหนีบเองปะหรือให้กันหนีบให้หนีบหนีบให้
หยิบได้
เจ็บเจ็บนะเออไม่เจ็บไม่เจ็บ
วันนี้กูจะเปิด TikTok แล้ววะ
โอ้ยเจ็บนิดหน่อย
กูวิ่ง
เออ เออ
โอ้ย หนึ่งชั่วโมงนอนสองวัน
เฮ้ยต้องส่งเก็บให้เยอะๆนะอันนี้เจ็บไหมเนี่ย เออ
อ่ากันด้วยกันก็ต้องโดน
อ่ากันออก ผ่านหนึ่ง
สู้ๆเอ้ย
เอ้ยเจ็บไหม
ห้าห้าเอา
เอ้ยสอง เอ้ยหู
เฮ้ยต้องโดนทั้งคู่เลยเหรอ
อันนี้คือเจ็บนิดหน่อยนะ
ได้พี่
โอ้ยโอ้ยเจ็บมากไปเจ็บมากไปอันนี้ดีกว่าเออ
ใจเย็นนะ
โอ้โห
โอ้
สาม
แอฟ
สี
โอ้ได้ประสาทด้วยขอบคุณมากเลยครับประสาทคือเยอะที่สุดพี่
่ ง่ายมากเราดูตลกมาก เออ
อ่า เฮ้ยใครมุก
ไข่มุกไข่มุก
มาเอามาเอา
เอ้าตาเราตาเราผมเลยพี่
ไม่ต้องเอาออก อ่า
อะไรวะพี่หนังยางรัด
โอ้โห
เออขอบคุณครับน่ารักมาก ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
แล้วไหนวะ อ๋อ
ส่งเก็บให้เยอะๆเร็วส่งมาเร็วเออสุดท้ายแล้วนะ
หนังยางรัดผมของผมนะครับ
รอบสุดท้ายมา
สองสอง
โอ้ยโอเคโอเค มีอะไรวะ
หนังยางรัดผมสองอัน
นักอมนะครับเคสองครับ
อันกันเองเถอะอย่าไปสนใจใครเอาแค่ตัวเองรอดก็พอ
โอเค ได้ได้ได้
โอ้
ทุกทุกวันนี้เอาตัวเองรอดก็พออย่าไปสนใจใคร
โอ้ ประสาทอ๋อนี่ไงได้มาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
ภาษาคือเท่าไหร่
เยอะ เออสองมือ
ประสาท
โอ้ย ขอบคุณครับที่ส่งมานะครับ เอ้ย
ประสา
เอ้ยได้เหมือนกันเนาะได้เหมือนกันไหม
ท
มาดิมา
ไม่เขาได้หนังยาง
มาดิมา
อ๋อ
โซฟงโซเฟียกลับบ้านหมดแล้ว
ประสาทขอบคุณครับ
มาเข้ามา มาขนาดนี้
ว้าวว้าว
โอเค
โอเคตาเราไป
ของเรา
ว่ากูจะไปถ่ายรูปต่อ
โอเค
มานี่
ลูกชิ้น
โยนแล้วนะได้เยอะไหม
เก้า
คือกั้นมากั้นมากั้นมา
โอ้ my god จะกินยังไงเนี่ย
เหมือนกันตอนนี้หนังยางกูเหนียวมากตอนนี้
โอเค อืม หนึ่ง
อุปสรรคอีกแล้ว
ส่งกินมาเยอะๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับสำหรับประสาทนะครับ
หกลูก
ลูกเจ็ดอ่ะลูกที่เจ็ดที่เจ็ด
โอเคครับผมพีเคแล้วครับ
เจ็ด
กินต่อกินอ่าอมไว้ในปากอมไว้ในปาก
เจ็ด แปด
Put it in your mouth don't eat it don't swallow it
หนึ่
just put it in your mouth don't swallow
อื มเออ
นะลูก
ระวังนะ
โทษนะกัน
หนึ่ง
หนึ่ง ว้าว
อุ๊ยน้องเขาใส่แนวขวางด้วยว่ะ
โอ้
ใส่แนวขวาง
สาม
โอ้
แค่สามลูกก็เต็มปาก
ย
นี่ไม่เคยเห็นใครพิสดารเท่าหนูเลยลูก
แล้วเนี่ย
สี่
แนวขวาง
โอ้ยโห โอ้ยสบายมากเลยอ่ะโอ้ยขอบคุณมาไข่มุกครับขอบคุณไข่มุกนะครับ
สี่ลูกเลย
อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยชิงช้าสวรรค์ก็
ห้า
โอ้ยดูชำนาญ
มา
ไหวไหมไหวไหม
มากเลยอ่ะละพัน โอ้
ไหวไหม หกไหม
ไปเอง
อ้าวอ้าว
อ้าว
โอ้
ไหวไหมใช้นิ้วจัดทรงใช้นิ้วจัดทรง
เจ็ด
แค่ว่าใช้นิ้วจัดทรง
โอ้ยลอง
แปด
โอ้โห
ลูกสุดท้าย
ขอบคุณมากครับ
ลูกสุดท้าย
ลูกอายุโอเค
เก่งมาก
ว้า ว
อืม
เอาผมหยิบมานะครับ
เก่งมาก
โอ้โห
อันนี้แหละ
ดึงขนคิ้ว
เราเลือกแล้วแล้ว
สิบอัน
อันนี้
อัน
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
อ่า สิบอัน
หนึ่ง
เจ็ดเส้นมา
ส่งกี่มา
เฮ้ย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
เห็นป่ะหนึ่ง
ไหน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
หนึ่งหนึ่ง
อย่าหายใจแรงนะ
สองแล้วสองแล้วสองแล้วเห็นป่ะเห็นสองป่ะ
โอ้ย ดีมากครับ
นี่
ต้องกี่อันนะ
หนึ่งอันจริง
ต้องเจ็ด สองอย่าให้กูพูดเยอะ
เออ
เออ คิ้วไม่หลุดครับแต่สีดำหลุดครับ
ดึงยังไงพี่น้องผมดึงไม่ได้พี่น้องดึงยังไงวะ อุ้ยได้แล้วแต่โอ้
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ผม ห้าแล้วห้าแล้ว
เฮ้ย มันเจ็บไหมมันเจ็บไหม
ห้าแล้วครับ
สี่พี่เฮ้ย ครบแล้ว ครบแล้ว
อ่
อ่
ครบแล้วครับ
า
ห้าแล้ว
เปรียบเปรียบเทียบนี่กับ
ครบแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
เราลูกชิ้น
เจ็ดแล้วผมเจ็ดแล้ว
โอเค
เก่งมากครับ
กูเจ็บมากเลยอ่ะกูขอเป็นไม้หนีบผ้าได้ปะ
อ่า ครับ
ขอกิฟต์หน่อย
ไม่น่าซ่าเลย โอ๊ย
โอ้ยได้ได้ได้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อีกสามสิบวิเท่านั้น
อีกสามสิบวิเท่านั้น อีกสามสิบวิ
อีกสาม
มีอะไรมีอะไรอีกในเนี่ย
โอ๊ย
จะจะ โอ้ยขอบคุณครับ
ไม่มีอยู่แล้ว
จะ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 
หก
ห้า
ห้า
สี่สาม
โชว์โชว์เต้น TikTok
สอง หนึ่ง
หมดเวล
หมดเวล
เ
า
าขอบคุณมากครับท็อปแท็บกับพี่ออฟครับได้คะแนนไป หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าคะแนน
ครับ
ฝั่งซ้ายและฝั่งนี้นะครับเป็น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คะแนน เรามาดูคะแนนรวมดีกว่าพี่ออฟ
เพราะฉะนั้นคะแนนรวมทั้งหมดนะครับทีมของออฟกับท็อปแท็บได้ไป สองแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสี่ครับจีเลยเลยเลยไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
และท็อปแท็บนะครับก็คือดาว TikTok แห่ง จี เอ็ม เอ็ม ที วี